เออเกียร์เกียร์เกียร์ เกียร์เกียร์เกียร์ เอามาดิทำไมไม่มา
เท้ามันไม่ตามแล้วเนี่ยมันเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยเหรอ อืมเกียร์เกียร์เกียร์กะเดินนะหนูกะเดินนะลูก โอ้โหมาไกลมาไกลเหลือเกิน อ่ะเดินสวนสนามเลยอ่ะ อ่ะโอ้โห อ่ะเกาะเดินเกาะเดิน อ่ะแวะอุ้ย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  แวะหาพัดลม อ่ะไปหากงเร็ว เกียร์เกียร์มาหาแม่มามาหาแม่ อืมแม่อยู่นี่มานี่เร็วหาแม่เร็ว มามา จะถึงแม่แล้ว